ติดเครื่องตรวจจับเข้ากับแตรด้านล่าง ติดตั้งท่อประปา น้ำประปาการระบายน้ำสามารถซ้ายหรือขวาได้ ภาพการไหลของน้ำ ติดตั้งท่อลม วัฏจักรอากาศ ติดตั้ง controller โดยใช้แผ่นยึดที่ให้มา ใส่สายเซ็นเซอร์ลงใน controller เชื่อมต่อขั้วต่อโลหะของสายรีเลย์แบบ manual กับ controller ถอดฝาครอบสวิตช์เท้าออกและตรวจดูให้แน่ใจว่าคุณมีสายหลักสองเส้น วิธีการเชื่อมต่อเมื่อมีสายสแกนหลายเส้นจะอธิบายในภายหลัง ตัดแกนลวดถอดฝาครอบสายเคเบิลแกนที่ด้านสวิตช์ตีนผีออกประมาณ สิบ มิลลิเมตรแล้วบิดลวด ใส่ลวดเข้าไปในแผงขั้วต่อสีดาแล้วล็อกไว้ ลวดของด้านช่างเชื่อมเช่นกันถอดฝาครอบออกแล้วบิดลวด ใส่ลวดเข้าไปในแผงขั้วต่อสีแดงแล้วล็อกไว้ วิธีการเชื่อมต่อเมื่อมีสายแกนหลายเส้น ตรวจสอบสายเคเบิลที่เชื่อมต่อกับขั้วต่อโลหะ ค้นหาและตัดสายสัญญาณเริ่มต้นสำหรับช่างเชื่อมถอดฝาครอบสายของสวิตช์ตีนผีออก ห้ามตัดสายไฟอื่นๆ บิดลวดเสียบเข้าไปในแผงขั้วต่อสีดาแล้วล็อกไว้ ลวดของด้านช่างเชื่อมเช่นกันถอดฝาครอบออกแล้วบิดลวด ใส่ลวดเข้าไปในแผงขั้วต่อสีแดงแล้วล็อกไว้ เสียบอะแดปเตอร์ เอ ซี เปิด controller ตั้งค่าความถี่ของแหล่งจ่ายไฟ กดปุ่มค้างไว้ ห้า วินาที เพื่อดูความถี่ที่ตั้งไว้ ตั้งความถี่ ตั้งสวิตช์แผงด้านข้างไปที่ Data กำหนดมาตรฐานการตรวจจับสำหรับน็อตเชื่อม ตั้งค่าขีดจำกัดบน ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร และขีดจำกัดล่าง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร ตั้งค่าเดียวกันกับเวลาบีบของช่างเชื่อม เปิดสวิตช์ที่แผงด้านข้างไปที่ Run กดปุ่ม Zero Position จนกระทั่งหน้าจอกระพริบเพื่อกำหนดจุดอ้างอิง วางชิ้นงานและนอต่อแล้วเริ่มช่างเชื่อม เมื่อเสียงกริ่งดังขึ้นแสดงว่าคุณทำเสร็จแล้ว หลังจากกำหนดจุดอ้างอิงแล้ว ให้หมุนออตอกลับหัวและเริ่มเชื่อม ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเครื่องตรวจจับตรวจพบข้อผิดพลาด และช่างเชื่อมเอลทันที ปลอดภัยเพราะช่างเชื่อมจะไม่เริ่มทำงานจนกว่าจะแก้ไขข้อผิดพลาด วาล์วไอเสียแบบเร็วจะปล่อยอากาศอัดในถังลมออกทันที ซึ่งจะช่วยลดภาระของกระบอกสูบและเพิ่มความทนทาน